คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปของการดูดวงโดยทั่วไปหรือ general reading ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ กิ่งฟ้ามีเจตนาทำคลิปวิดีโอนี้ให้ฟรีเป็นการกุศลกับทุกท่านได้ดูเป็นแนวทางหรือ guideline แต่เพียงเท่านั้น ขอให้ทุกท่านดูอย่างมีสติอย่านำไปงมงาย เพราะว่าสุดท้ายจะดีไม่ดีอยู่ที่เรากำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณแฟนช่องกิ่งฟ้า 2465 ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าเสมอมา กิ่งฟ้าตั้งใจทำทุกๆคลิปอย่างเต็มที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ณที่นี้นะ ขอบคุณอีกครั้งจากใจค่ะ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามาเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า 2465 Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกเดือนสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปประจำเดือนมิถุนายน 2564 นั่นเองนะคะ ก็ สำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูเป็นพวก Pick a Card หรือ Pick a Stone นะคะ ในแบบฉบับของอาจารย์กิ่งฟ้าที่จะมีเป็นพวกพี่หินนะคะ หรือหินมงคลนั่นเอง แล้วก็ Lucky Charm Stone ที่เป็นเอกลักษณ์ของอาจารย์นะคะ สามารถไปติดตามดูได้ใน playlist ที่อาจารย์แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะคะ หรือว่าเข้าไปในช่องของอาจารย์กิ่งฟ้าใน YouTube เลย แล้วก็กดไปในช่อง playlist นะคะ ชื่อว่า Pick a Card Pick a Stone จะมีร่วม 200 เกือบ 300 episode แล้วนะคะ ที่สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ รู้สึกเบื่อ รู้สึกเหงา ไม่รู้จะทำอะไรนะคะ กดดูเพลินๆได้เลยเพราะว่าเป็น timeless นั่นเองนะคะ แต่สำหรับท่านใดที่ชอบดูเป็นดวงรายเดือน ให้ดูคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะคะ เราเริ่มรับฟังรับชมคลิปของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ค่ะ เรามาดูดวงของท่านกันเลยดีกว่าทำนายจากไพ่พิฆเนศแล้วก็ไพ่ทาโรต์อย่างเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันเลยไพ่พิฆเนศของคุณจะได้อะไรราศีสิงห์ Protection Priorities King of Pentacles, the Moon, Eight of Cups, Ace of Cups. Wow, the Sun. The Chariot.
Eight of Pentacles, The World, Ace of Swords, Six of Swords, Five of Wands, and the last one ใบสุดท้ายนะคะจะเป็น Four of Swords นะคะ พลังงานโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังงานของคุณนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ของคุณน่ะมีความโดดเด่นดวงของคุณขึ้นมากพลังงานไพ่ขึ้นสวยมากนะคะ ไม่ว่าคุณทำอะไรก็ตามแต่นะคะอาจจะมีคนคอยสนับสนุนคอยอุปถัมภ์ค้ำชูบางท่านที่เป็นคนที่หมั่นกระทำความดีนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำความดีในรูปแบบไหนบางท่านอาจจะเป็นคนที่สวดมนต์นั่งสมาธิเป็นการทำบุญ มีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณหรือว่าอาจจะเป็นคำว่าไม่ให้ร้ายใครไม่ได้ยุ่งหรือว่าพูดให้ร้ายใครเนี่ยคืออะไรก็ตามแต่ที่เป็นเรื่องเป็นบุญกุศลหรือทำความดีนะคะช่วงนี้เนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณดีมากๆหรือว่าความดีนั่นแหละเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณนะคะถ้ามีปัญหาอะไรก็เหมือนเป็นหนึ่งมีคนมายื่นมือช่วยเหลือเราตลอดเวลาถ้ามีปัญหาก็จะมีเหมือนแบบไอเดียปิ๊งหรือสมองค่อนข้างโลดแล่นต้องเรียกว่าช่วงนี้สมองของคุณดีสติปัญญาของคุณเด่นมากๆแล้วก็ดวงของคุณในเรื่องการเงินค่อนข้างที่จะขึ้นแล้วก็มีความสดใสมากๆนะคะบางท่านอาจจะมีการรับทรัพย์ก้อนโตจากความสามารถของเรานะคะย้ำว่าจากความสามารถนะคะแล้วก็มีโอกาสที่คุณเองจะมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งสำหรับบางท่านนะคะแต่บางท่านอาจจะแปลว่าช่วงนี้อาจจะตำแหน่งเท่าเดิมแหละแต่คุณอาจจะได้รับงานมอบหมายโปรเจกต์ที่ดีมากยิ่งขึ้นมีคนเห็นศักยภาพหรือไว้ใจในสิ่งที่คุณทำมากขึ้นนะคะฉะนั้นอย่ากลัวว่าเราจะไม่เก่งนะคะยิ่งเรากลัวนะคะพลังงานด้านลบก็จะเข้ามาดึงพลังงานด้านดีๆเข้ามาดีกว่านะคะแต่บางท่านอาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเพราะพลังงานขึ้นการเดินทางนะคะอาจจะแปลว่าเปลี่ยนจาก ที่ทำงานที่นึงไปทำอีกที่นึงหรือว่ามีการย้ายสาขาหรือบางท่านอาจจะจบจากทำงานที่นึงไปทำงานที่ใหม่หรือว่าแปลว่าเริ่มตำแหน่งใหม่ก็เป็นได้นะคะเหมือนเป็นพลังงานมันปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับชาวราศีสิงห์มากๆเลยนะคะมีโอกาสดีๆเข้ามาหรือมีคนยื่นโอกาสมาให้กับเราฉะนั้นช่วงนี้ถ้ามีโอกาสอะไรเข้ามาก็ตามแต่ให้คว้าโอกาสอันนั้นเอาไว้ไม่ฉะนั้นโอกาสนั้นอาจจะหลุดลอยไปได้นะคะอาจจะกลับมาไม่ได้ฉะนั้นอะไรที่เราพิจารณาแล้วเป็นโอกาสที่ดีให้คว้ามันเอาไว้นะคะเพราะว่าโอกาสของคุณอาจจะไม่ได้มากันบ่อยๆหรือมากันง่ายๆนะคะแต่โดยภาพรวมพลังงานของคุณขึ้นสวยมากๆเป็นพลังงานของคำว่าดวงขึ้นแต่อาจารย์บอกเสมอยามขึ้นอย่าหลงระเริงยามลงห้ามท้อเด็ดขาดนะคะเพราะว่าคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณหรือมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราพยายามและอดทนมาโดยตลอดนั่นเองนะเรามาดูเรื่องการงานแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างการงาน The Emperor ขึ้นมา สวยงาม Ten of Swords นะคะ The Lovers Two of Swords Ten of Cups พลังงานคุณขึ้นสวย คือเอาต้องบอกแบบนี้นะ มันจะมีพลังงานที่ขึ้นมาแวบๆนิดนึงนะ บางทีบางครั้งเราแบบ ด้วยความที่เราอาจจะหลายๆอย่างมันเป็นอย่างใจเราอะหรือเป็นไปตามที่เราต้องการอะ หรือว่าบางทีบางครั้งเราขึ้นที่สูงอะบางทียิ่งสูงยิ่งหนาว มันอาจจะมีคนที่คอยกลั่นแกล้งคอยจะแบบอิจฉาริษยา หรือว่านินทาว่าร้ายไม่ต้องไปใส่ใจ ถ้าเราทำหน้าที่ของเราเต็มที่แล้ว เราทำให้ผิดพลาดน้อยที่สุด ให้คนว่าเราน้อยมากที่สุด มีความพยายาม มีความอดทนรอบคอบ ศึกษาหาความรู้ พัฒนาตนอยู่ตลอดเวลา อาจารย์เชื่อว่าไม่มีใครมาทำอะไรคุณได้ แต่ถ้าเรารู้สึกว่า เอ้ย เรายังไม่เต็มที่ ยังไม่สุด แล้วก็ปรับปรุงตัวเองเท่านั้นเอง ให้โอกาสตัวเราเองนะคะ เหมือนที่เราอาจจะเคยให้โอกาสคนอื่น ฉะนั้นอย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ บางทีคนเรามันล้มได้ มันก็ต้องลุกขึ้นมาได้นะคะ อย่าคิดว่าเราจะลุกขึ้นมาไม่ได้ ยังไงถ้าถึงลุกไม่ไหว ยังไงก็ต้องคลาน อาจารย์เชื่อว่ายังไงก็คุณจะลุกขึ้นมาอย่างสวยงามอย่างแน่นอนสำหรับบางท่านที่อาจจะเจอปัญหาอยู่นะคะ ช่วงนี้นะคะในเรื่องการงานบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์คะหนูแบบหนูโดนหักหลังนู่นนี่นั่น คือต้องบอกแบบนี้นะคะ ความยุติธรรมจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด แต่บางทีบางครั้งมันอาจจะไปสู่ทางที่ดี หรือเราจะได้เห็นธาตุแท้ของคนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าช่วงนี้คืออย่างที่บอกคือบางทีเรื่องส่วนตัวเราไม่จำเป็นต้องไปเล่าให้กับใครฟังมากมาย ถ้าเราไม่ได้ไว้ใจเขาหรือแม้กระทั่งบางคนเป็นเพื่อนร่วมงานกันเอง หรือแบบเป็นเจ้านายเป็นลูกน้อง ให้เรามาระวังสิ่งที่เราพูดในเรื่องส่วนตัวของเรา หรือว่าบางสิ่งบางอย่างเป็นความในใจที่ เราอาจจะต้องคิดพิจารณาก่อนที่จะพูดมันออกไปนะคะ อย่าไปไว้ใจใคร 100% เท่านั้นเอง แต่นอกนั้นเรื่องอื่นๆต้องบอกเลยว่าดวงของคุณขึ้นในเรื่องการงานมาก เรียกว่าปังปุริเย่มากนะคะ มีคนรักมีคนเมตตา บางคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องพวกสื่อออนไลน์หรือว่าการสื่อสารทุกชนิด หรือแม้กระทั่งเกี่ยวกับเรื่องต่างประเทศนะคะ หรือแม้กระทั่งการเดินทางช่วงนี้จะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะคะ ดีมากๆ แล้วก็เป็นคำว่าครอบครัวสมบูรณ์ อาจารย์เลยบอกว่าคุณอาจจะมีลูกน้อง มีเพื่อนร่วมงาน หรือมีเจ้านายที่ค่อนข้างดี ไอคนที่เป็นส่วนน้อยที่มันไม่ดีมันเป็นเล็กกระติ๋วเดียวนะคะ ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ให้เรามาระวังแค่เรื่องอารมณ์ บางทีอารมณ์อาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้าง หรือบางทีอาจารย์คะหนูทะเลาะกับตัวเองค่ะ หนูแบบไม่ได้ดั่งใจอะไรเงี้ย คือเราทำให้เต็มที่ที่สุดแล้ว แต่เราไม่ต้องไปกดดันตัวเอง หรือไปโทษตัวเอง ถ้าเราทำผิดพลาด คนเราเป็นมนุษย์ผิดพลาดกันได้นะคะ มันไม่ใช่ว่าชีวิตเราจะ perfect นะคะ แม้กระทั่งตัวเอง ตัวอาจารย์เองก็ไม่มีอะไร perfect 100% อยู่แล้ว คือมันมีทั้งดีไม่ดีปะปนกันไปนะคะ แต่เราแค่รู้มีสติว่าเราทำอะไรแล้วก็เราทำเต็มที่แล้วอ่ะ อดทนแล้วอ่ะ เราพยายามสุดแล้วอ่ะ ประมาณนี้นะคะ ก็คือว่าดีที่สุดแล้วนะ แต่พลังงานของคุณนะ ต้องบอกอีกหนึ่งอย่าง ถ้าใครที่ทำอาชีพเกี่ยวกับเรื่องพวกข้าราชการ หรือว่าเป็นอาชีพที่แบบเป็น งานบริษัท หรือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งอยู่แล้ว อาจารย์มองไม่น่าเป็นห่วง แต่ต้องบอกอีกหนึ่งอย่างว่าในกรณีบางท่านกำลังหางานอยู่นะคะ หรือว่าอันนี้ไม่ใช่ว่าทุกกรณีเนาะ แค่บางกรณีว่าแบบโดนเด้งให้ออกจากงาน หรือว่าโดนจ้างให้ออกจากงาน เพราะสถานการณ์โควิดนะ อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้คุณมากๆ อาจารย์เชื่อว่าถ้าสมมติคุณพยายามดิ้นรน หรือว่าพอถ้าสมัครไม่ได้เราอาจจะใช้สื่อออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ หรือว่าใช้พวกแบบสมมตินะ IG TikTok Facebook YouTube อะไรเงี้ยให้มันเป็นประโยชน์อาจารย์เชื่อว่าสื่อออนไลน์มันจะช่วยเหลือคุณได้สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ฉะนั้นถ้าเราไม่มีทางอื่นและหลังชนฝาแล้วเราก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดนะคะประมาณนี้นะ แล้วอาจารย์เชื่อว่าถ้าสมมติบางท่านเนี่ยที่กำลังมองหางาน ถ้าคุณไม่เลือกงานจนเยอะเกินไป ต้องเรียกแบบนี้เลือกให้เหมาะสมในระดับหนึ่ง ถ้าไม่เลือกจนเยอะเกินไปมีโอกาสได้งานนะคะ สูงมากๆในเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นขอให้คุณอดทนสู้ๆ อย่าท้อถอยเด้อ เพราะว่าอาจารย์เชื่อว่ายังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์บางทีมันอาจจะแบบทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมันคือบทเรียนให้เราเรียนรู้ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่หาที่ไหนไม่ได้นะคะ ก็ให้จำเป็นแค่บทเรียนเฉยๆแล้วก็เดินหน้าต่อ คุณทำสำเร็จแน่นอนเพราะพลังงานของคุณขึ้นดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะคะ มีแค่บางเรื่องเองที่แบบต้องระมัดระวังเนาะเรามาดูต่อสำหรับเรื่องการเรียนดีกว่านะคะ เรียนเป็นยังไงบ้าง The Empress ขึ้นมาอู้ไพ่ขึ้นสวยเชียว Ace of Wands ขึ้นมาขออีกใบหนึ่งโอ้ไพ่ขึ้นดีมาก ถ้าคุณตั้งใจอ่านหนังสือสอบผ่านสอบได้นะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะแบบได้ในสิ่งที่เราต้องการในเรื่องการเรียนบางคนทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยก็ดีเลิศเอาเป็นว่าการเรียนดีมากๆ ช่วงนี้เด่นมากๆ หรือมีโอกาสได้รับข่าวดีจากเรื่องการเรียน ถ้าคุณมีความอดทนพยายามมาโดยตลอดนะคะแต่อาจารย์ตอนนี้อาจารย์ไม่แน่ใจว่าบางท่านอาจจะแปลว่าเรื่องสถานการณ์โควิดอาจจะต้องหยุดเรียนหรือว่าเรียนผ่านสื่อออนไลน์หรืออื่นๆอยู่หรือเปล่านะคะ หรือกำลังรอที่จะไปสอบตอนนี้ยังสอบไม่ได้นะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจนะคะให้คุณอ่านหนังสือสู้ต่อไปทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่อย่าขี้เกียจขอแค่นี้เองอย่าขี้เกียจพยายามพัฒนาตนหาความรู้ใส่ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ คือเพราะว่าวันหนึ่งยังไงเราก็ต้องได้ใช้ยังไงเราก็ต้องได้กลับมาทำหน้าที่ของเรานะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าดวงช่วงนี้ของคุณน่ะสติปัญญาของคุณโดดเด่นตั้งแต่ต้นอย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นเลยว่าสมองของคุณโลดแล่นมาก มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ดีมากๆนะคะ มันทำให้แบบช่วงนี้เนี่ยในเรื่องการเรียนของคุณเด่นมากๆปังปุริเย่สุดๆ ขอแสดงความยินดีด้วยถ้าสมมติบางคนสอบผ่านสอบได้หรือว่าอื่นๆในเรื่องข่าวดีในเรื่องการเรียนนะคะฉะนั้นอย่าท้อถอยนะ อาจารย์เชื่อว่าทุกคนมีความเก่งและพรสวรรค์แตกต่างกัน ถ้าวันนี้ไม่ได้วันหน้ามีโอกาสได้แน่นอนนะคะ อย่าลดละความพยายามแล้วก็อย่าดูถูกตัวเองนะคะ บางคนชอบดูถูกตัวเอง ชอบคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ มันยิ่งเป็นการดึงพลังงานด้านไม่ดีเข้ามา เพราะตัวเราเอง ฉะนั้นตัวเราเองเนี่ยควรให้กำลังใจตัวเราเองอันดับต้นเลยนะคะ มันสำคัญที่สุดคือกำลังใจ และอาจารย์ก็เป็นกำลังใจให้คุณมากๆด้วยเช่นกัน สู้ๆจ้ะ เรามาดูในเรื่องการเงินต่อเลยดีกว่าว่าเป็นยังไง การเงิน The Strength ขึ้นมานะคะThe Hangman ขึ้นมา Temperance Six of Cups โอเค เรื่องการเงินของคุณนะ ถือว่าดี ถือว่าใช้ได้ ถือว่าดีมากๆ จริงๆอ่ะ มีโอกาสรับทรัพย์จากความสามารถอยู่แล้ว เพราะว่าพลังงานของคุณมันเหมือนกับว่าหมุนเงินคล่อง มันมีเหตุต้องใช้ออกไปอยู่บ้างแหละ แต่บางท่านอาจจะใช้เงินไปเพาะลงทุน หรือว่าชดใช้หนี้สินหรือผ่อนนู่นผ่อนนี่นะคะ แต่สุดท้ายคุณก็หมุนกลับมาได้ คือเงินเข้ามาเรื่อยๆ ไม่เดือดร้อนอะไร แต่ช่วงนี้บางท่านอาจจะบอกอาจารย์คะหนูช็อปออนไลน์เยอะค่ะ หรือว่า หนูอยากสวยหนูอาจจะแบบเหมือนมีการลงคอร์สเสริมสวยต่างๆนานาหรือว่านวดหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นได้หมดคือช่วงนี้มันเหมือนกับว่าคุณใช้เงินไปกับความสุขตัวเราเองนะคะแต่ขอให้คุณมีสติในการใช้ตังค์แบ่งแยกเงินให้ชัดเจนละกันเพราะว่าจริงๆคุณอ่ะคุณฉลาดอยู่แล้วแหละคุณเก่งอยู่แล้วแหละคุณจะรู้ว่าอะไรควรไม่ควรนะคะในเรื่องเงินเพราะว่าเรื่องเงินของคุณไม่เดือดร้อนอะไรเลยถือว่าเข้ามาดีด้วยซ้ำไปมีโอกาสรับทรัพย์ถ้าโดยเฉพาะใครทำสื่อออนไลน์ช่วงนี้เนี่ยหรือเกี่ยวกับเรื่องการเดินทางหรือว่า อาจจะแปลว่าบางคนอาจจะโชคดีมีคนคอยสนับสนุนในเรื่องเงินนะฉะนั้นก็เห็นคุณค่าทุกเงินทุกบาททุกสตางค์ด้วยถ้าเราในกรณีแบบเราได้รับมาบางท่านอาจจะได้ของขวัญชิ้นโบแดงนะคะบางท่านอาจจะแบบอยู่ดีว่าเฮ้ยเขายกมรดกตกทอดให้เราบางท่านอาจจะแบบอยู่ดีมีคนซื้อของขวัญให้เราเป็นของมีค่ามากๆเลยคือช่วงนี้ในเรื่องเงินเรื่องทองอาจารย์มองว่าคุณไม่เดือดร้อนและมองว่าเผลอๆมีมากด้วยซ้ำไปถือว่ามีโอกาสที่จะมีการกอบโกยในช่วงนี้นะคะฉะนั้นมีสติในการใช้ตังค์แล้วคุณจะได้มีโอกาสได้เก็บเงินมากกว่าเดิมนะคะหรือว่ามีโอกาสที่จะรับทรัพย์และรวยยิ่งกว่าเดิมนั่นเองนะคะถือว่าดีมากค่ะเรื่องการเงินถือว่าใช้ได้สุดๆเลยบางท่านอาจจะมีโอกาสถอยรถนะคะก็คือออกรถใหม่หรือว่าซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินหรือว่าปล่อยเช่าได้หรือว่าปล่อยเช่าคอนโดก็ได้เป็นได้หมดนะเป็นลักษณะคำว่าซื้อแล้วคุณได้ความสุขมาหรือว่าบางท่านอาจจะแปลว่าปล่อยเช่าต่างๆก็เป็นได้หรือว่าปล่อยขายก็เป็นได้คือช่วงนี้มีโอกาสได้เงินก้อนโตจากความสามารถอยู่แล้วนะคะไม่ใช่ว่าจากช่องทางอื่นนะมาจากความสามารถความพยายามของเรานะคะถือว่าเลิศมากค่ะดีมากน่าอิจฉาเลยทีเดียวนะคะเรามาดูสำหรับคนโสดสนิทดีกว่านะคะความรักและโสดสนิทเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ดวงของคุณอะเอาตรงๆนะมันเด่นในเรื่องการงานการเงินการเรียนมันมากๆอยู่แล้วนะคะตอนนี้เนี่ยมันก็เลยบอกว่าคนที่จะเข้ามามันมีนะมันมีเข้ามานะต้องบอกว่ามีนะแต่มันจะเริ่มในรูปแบบความเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานก็ได้เพื่อนร่วมชั้นเรียนก็ได้เหมือนแบบเรียนมหาลัยแล้วเจอกันหรือว่าบางทีอาจจะเป็นเพื่อนเก่าที่เราเคยรู้จักเป็นเพื่อนกันมาก่อนอยู่ดีกลับมาคุยกันมารู้จักกันเพิ่งมาชอบกันอย่างเงี้ยมันจะเริ่มจากความเป็นเพื่อนนะคะแล้วก็ช่วงนี้อาจจะแปลว่าต่างคนต่างวางมาดนะคะยังไม่กล้าแบบเปิดเผยความรู้สึกสักทีเดียวแต่เราอาจจะมีเซนส์ว่าเขาอาจจะชอบเราหรือเราอาจจะชอบเขามันจะเป็นลักษณะคำว่ามีแบบเหมือนส่งสัญญาณแล้วว่ามีอาการชอบกันนะแต่มันก็เหมือนเป็นเพื่อนนะหรือบางท่านอาจจะแอบหลงรักเพื่อนแอบหลงชอบเพื่อนก็เป็นได้นะคะเพราะว่าพลังงานช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะมีเข้ามานะแต่เราไม่ได้ใส่ใจ 100% หรือว่าอาจจะแบบมีเข้ามาแต่มันยังมีบางอย่างปิดกั้นอยู่หรือว่าความเป็นเพื่อนมันมีอยู่หรือว่าต้องศึกษาดูใจกันอยู่บอกเลยว่าช่วงนี้มีเข้ามาแน่นอนนะคะถ้าสำหรับบางคนที่เปิดใจไม่ได้ปิดกั้นแต่ถ้าบางคนไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักก็เป็นสิทธิ์ของคุณแล้วก็ไปโฟกัสเรื่องอื่นดีกว่าเพราะว่าจริงๆดวงของเรื่องการงานการเงินการเรียนของคุณเด่นแบบเด่นมากๆในเดือนนี้นะคะบางท่านอาจจะแบบว่าวิกลัวมีแบบความรักแล้วบางทีอย่างอื่นมัน drop ลงอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คนคิดแต่อาจารย์ก็เลยบอกว่าถ้าคุณแบ่งแยกเวลาได้แล้วก็มีสติในการแบ่งแยกทั้งความรักและเรื่องแบบเป็นการเป็นงานอะ คุณก็สามารถมีความรักได้ มันจะไม่ปะปนกันแล้วไม่ทำให้เรา drop แน่นอนนะคะ อาจจะเผลอๆดีทั้ง lucky in game lucky in love ทั้งสองอย่างเลย แต่มันมีเข้ามาอยู่แล้วค่ะ มีแน่นอน อาจจะเป็นคำว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักกับคนนี้ก็ได้นะ อาจจะไม่ได้แบบเป็นเพื่อนเราโดยตรงนะคะ หรือว่าเป็นคนรู้จักเราโดยตรง แต่มี connection นะคะ มีการแนะนำให้รู้จักกัน มีเหมือนแบบพ่อสื่อแม่ชัก หรือว่ามีสื่อตรงกลางทำให้เราได้เจอกันนะคะ กับบุคคลคนนี้สูงมากๆนะคะ สื่อออนไลน์ได้ไหมก็อาจจะได้ แต่ขอให้คุณสแกนคนดีๆ ดูคนดีๆ อย่ารีบร้อนด่วนตัดสินใจ ไม่ใช่ว่าทุกคนไว้ใจได้ด้วยความปรารถนาดีและเป็นห่วงนะคะเรามาดูต่อสำหรับคนโสดที่มีคนคุยแต่สถานะคลุมเครือไม่ชัดเจนเป็นยังไงบ้าง อู้คุณก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆนะต้องบอกแบบนี้นะคะ แต่มันเหมือนกับว่าเรายังไม่ได้ตัดสินใจเลือกใคร 100%แต่มันจะมีคนเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แต่อาจารย์มองว่ามีการพัฒนาในกรณีบางท่านคุยกันมาในระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็ต่างคนต่างชอบเอาแบบไม่มโนนะ ต่างคนต่างชอบกันจริงๆ มีโอกาสถึงขั้นได้เป็นแฟน ถึงขั้นได้แบบรู้จักกันมากขึ้น รู้สึกดีต่อกันมากขึ้น หรือบางท่านอาจจะเป็นแบบเหมือนอย่างที่บอกคือขอกันเป็นแฟนไปเลยก็มีนะคะ แต่บางท่านถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ มันจะมีเหตุหมุนเวียนให้ออกไป มันจะเป็นลักษณะคำว่าคนมันไม่ใช่อ่ะ มันก็จะออกไป หรือว่าคนที่รู้สึกว่าต่างคนต่างมีทัศนคติหรือความเป็นอยู่ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ มันเหมือนไม่จูนกันอ่ะ มันจูนกันไม่ติดอ่ะ มันจะมีเหตุผลักออกจากกันไป อาจจะเป็นแค่เพื่อนกันไปเลย แต่บางท่านเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเจอคนที่มันใช่มากกว่าเดิมในช่วงนี้ เดือนนี้เด่นมากในเรื่องความรักของคุณนะคะ มันมีโอกาสที่หมุนเวียนมาเจอคนดีๆหรือคนที่มันรู้สึกว่าใช่มากกว่าเดิม รู้สึกดีมากกว่าเดิม แต่อาจารย์เลยบอกว่าคุณเองอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งคน จนนี้ก็แบบเหมือนเป็นลักษณะเขาว่าเลือกอยู่นะคะ แบบมันประหนึ่งว่าสวยหล่อเลือกได้ หรือเราอาจจะเข้าไปคุยกับคนที่เขาแบบมีคนรู้จักเยอะ หรือว่าคนมาจีบเขาเยอะก็ได้ มันเหมือนกับว่าต้องใช้เวลาในการชนะใจซึ่งกันและกัน แต่อาจารย์มองว่าถ้าคนที่มันใช่ยังไงมันก็ใช่ ถ้ามันไม่ใช่ มันจะมีเหตุให้ออกไปอยู่แล้วนะคะ ในช่วงนี้เพราะพลังงานมันขึ้นคำหมุนเวียนนะคะ ใช่กับอยู่ไม่ใช่เดี๋ยวมันก็ออกไปในเดือนนี้มันจะเป็นเหมือนเดือนของการตัดสินเลยนะคะ ถัดไปสำหรับคนที่มีแฟนหรือว่าคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ Five of Pentacles ขึ้นมา Four of Pentacles ขึ้นมา Page of Cups ขึ้นมานะคะ Seven of Cups ต้องบอกแบบนี้นะคะ คือถ้าสำหรับบางคนที่เป็นแฟนกันนะคะ จริงๆ ช่วงนี้เนี่ยก็เหมือนแบบไปเรื่อยๆนะคะ แต่อาจจะมีแบบง้องอนมีทะเลาะกันบ้าง แต่ต้องระมัดระวังเรื่องมือที่ 3คำว่ามือที่ 3 เป็นได้เรื่องความว่าชู้สาวได้ไหมได้ อาจจะเป็นต้องระมัดระวังเรื่องการนอกใจ ถ้าคุณทั้งสองคนไม่ได้มีเรื่องพวกนี้ไม่ต้องไปกลัวนะ การดูดวงไม่ใช่ว่าดูแล้วไปกลัว อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคน อันนี้ทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ใช่เอาไปทะเลาะกันนะ <laughs> มีสตินะ ไพ่ขึ้นแบบนี้มันเป็นลักษณะคำว่าบางทีอาจจะพ่อแม่ไม่เห็นด้วยในการคบกันก็ได้หรือปัจจัยอื่นๆรอบนอกที่ทำให้มันมีปัญหาเกิดขึ้นกับคุณทั้งสองคนได้ ถ้าคุณจับมือกันไม่แน่นพอมีโอกาสที่จะมันมีโอกาสที่จะเมินจากกันนะหรือว่าถอยออกจากกันหรือความสัมพันธ์มันหลุดออกจากกันนะคะ ตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังถ้ายังรักกันอยู่ก็ขอให้จับมือ ต่อสู้กับทุกๆปัญหาต่อไปให้ได้นะคะ พิสูจน์หัวใจกันไปเรื่อยๆนะ แต่แค่ช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงอยู่บ้างค่ะ เอาตรงๆนะ มันยังไม่ถึงขั้นเลิกลากันนะคะ แต่มันเป็นช่วงเหมือนพิสูจน์หัวใจ มันช่วงที่คุณจะได้รับบทเรียนในเรื่องความรักของคุณทั้งสองคนว่าจะเอายังไงต่อในเรื่องความรัก จะเป็นยังไงต่อในเรื่องความรัก บางท่านน่ะต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะกันเพราะเรื่องเงินเรื่องทอง บางทีหยิบยืมตังกันไปมีปัญหากันเรื่องผลประโยชน์ได้ด้วยนะคะ ทั้งๆที่แบบคบกันเป็นแฟน ก็ให้ระมัดระวังตรงจุดนี้ด้วยแล้วกันนะคะ แต่ถ้าไม่มีเรื่องเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้อง คุณดึงสติได้ คุณปรับจูนกันได้ ก็รักกันเหมือนเดิมไม่มีปัญหาสำหรับคนที่แต่งงานแล้วเป็นยังไงบ้าง คนที่แต่งงานนะคะ อาจารย์มองว่า ช่วงนี้ก็ถือว่าโอเคนะ แต่มันมีความจืดชืดกันนิดนึง หรือว่าอาจจะห่างเหิน บางคนเป็นเหมือนรักระยะไกล คือ long distance relationship นะคะ คือไกลมากๆ เป็น long distance ขึ้นมาเนี่ย มันเป็นได้เหมือนกันว่าคุณจะยิ่งคิดถึงกันนะคะ ยิ่งไกลกันยิ่งรักกัน แต่ถ้าพอยิ่งอยู่ใกล้กันต้องระมัดระวังว่าความหมานแบบเหมือนเมินกันหรือหมางเมินกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ หรือว่าคุณทั้งสองคนอาจจะรู้สึกว่าเบื่อกันนะคะ พยายามหากิจกรรมอย่างอื่น หรือว่ากระชับความสัมพันธ์กันบ้างนะคะ แล้วก็บางทีทำให้แบบ เหมือนดูแลประหนึ่งว่าคบกันใหม่ๆเลยอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอาจจะแปลว่าต่างคนต่างเหนื่อย ต่างคนต่างรู้สึกว่ามีความห่างเหินกันอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ไม่เลิกกันนะ ไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นหย่าร้าง ก็ยังคบกันอยู่รักกันอยู่นะคะ แต่อาจจะแปลว่าต้องกระชับความสัมพันธ์กันนิดนึงเท่านั้นเองนะคะ แต่บางท่านอาจจะมีบุตรมีลูกก็ได้ มันเลยทำให้เราไปโฟกัสที่จุดอื่นก็เป็นได้นะคะ แต่โดยภาพรวมก็คือโอเค ไม่แย่ไม่ดีไม่แย่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็มันอยู่ที่ตัวคุณทั้งสองคนแหละ ถ้าคุณมีสตินะคะ ในการคบกันก็ไม่มีปัญหา มันก็ยังปรับแก้ไขกันได้อยู่นะคะสำหรับเรื่องสุขภาพล่ะเป็นยังไงบ้างนะคะ สุขภาพให้เรามาระวังบางคนเนี่ยในกรณีบางท่านเป็นโรคหัวใจนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ ให้ ทานยาหรือว่าพบแพทย์ตามหมอสั่งทุกๆอย่างด้วยแล้วกันนะคะแล้วก็สำหรับบางคนที่แบบป่วยหนักแบบป่วยที่แบบเป็นอาการที่ยังหายได้ไม่ได้เป็นโรคภัยไข้เจ็บที่แบบอันตรายนะคะ มันมีโอกาสที่จะหายหรือทุเลานะคะ หรือว่าอาการดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะคะสำหรับคุณผู้หญิงไปตรวจภายในบ้างนะคะ แล้วก็ระมัดระวังเรื่องระบบฮอร์โมนนิดหนึ่งนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์ขอเตือนนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนอยู่บนความไม่ประมาทระมัดระวังอุบัติเหตุเล็กอย่างยันอุบัติเหตุใหญ่ ที่อาจารย์พูดเหล่านี้เนี่ยเราไม่ได้พูดให้กลัวนะคะ แต่ให้อยู่เหนือดวงอุบัติเหตุต่างๆ มันอาจจะเกิดขึ้นจากความประมาทของเรา หรือบางทีเราขับอยู่ธรรมดา แต่มันอาจจะมีคนมายุ่งวุ่นวายกับเรามาชนเราอะไรเงี้ย แต่ไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นกับทุกคนอ่ะเป็นวิธีการแก้เคล็ดเลย 1 บริจาคเลือด ถ้าบริจาคเลือดไม่ได้นะคะ ก็ทำบุญตามที่อาจารย์บอกดังต่อไปนี้ 1 ไปวัดเรื่องวัดพระบาทน้ำพุโอนเงินไปวัดพระบาทน้ำพุทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผู้ป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยผู้ป่วยติดเตียง อุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาลทำไปเลยนะคะ หรือว่าทำบุญเกี่ยวกับเรื่องผู้พิการตาบอดคนที่คนด้อยโอกาส หรือว่าคนพิการทางสายตาหรือว่า อย่างอื่นนะคะ คือช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีนะคะ ประมาณนี้จะยิ่งดีนะคะต้องบอกก่อนว่า ในกรณีบางคนบริจาคเลือดได้นะทุกอย่าง complete มากนะคะตอนนี้ทุกคนต้องการเลือดนะคะที่สภากาชาดเขาต้องการเลือดก็ไปช่วยเหลือกันหน่อยนะคะถ้าใครสุขภาพแข็งแรงหรือว่า ไม่กลัวเข็มหรืออื่นๆไปบริจาคเลือดซะถ้าไม่ได้ก็ทำตามวิธีที่อาจารย์บอกช่วยเหลือไปเลยยิ่งโรงพยาบาลเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาลหรือว่าคนเจ็บไข้ได้ป่วยทำเลยนะคะหรือว่าแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมวก็ได้นะคะหรือมูลนิธิช้างก็จะยิ่งดีนะคะทำไปเลยช่วยเพื่อนร่วมโลกของเราก็ได้สรรพสัตว์ทั้งหลายก็ดีทำได้หมดเลยจริงๆถ้าคุณสะดวกทำแบบไหนให้ไปหาสิ่งนั้นนะคะเป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วก็การทำบุญเนี่ยมันเหมือนเป็นการทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์แล้วเราจะมีความสุขแล้วบุญกุศลตรงนั้นจะเกิดกับเรานะคะแต่อย่างที่บอกก็คืออาจารย์ก็จะบอกเสมอนะคะว่าพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ปู่ย่าตายายหรือว่าพี่ป้าน้าอาหรือใครก็ตามแต่ที่มีพระคุณต่อเราอย่าลืมว่าเขาสำคัญอันดับต้นนะแต่เนื่องจากเมื่อกี้อาจารย์อยากให้แก้เคล็ดอาจารย์ก็เลยพูดเรื่องการทำบุญเรื่องอื่นๆไปก่อนแต่จริงๆพระในบ้านพ่อแม่ความกตัญญูสำคัญที่สุดนะคะแต่อาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมมีขาวแล้วมีดำนะคะเหมือนหยินหยางที่อาจารย์หมายถึงนะคะ มันอาจจะมีมุมดีบ้าง ในแบบพ่อแม่ที่แบบดีก็คือดีเลยนะคะแต่ถ้าอาจจะแบบมีมุมเหมือนที่เราเห็นในข่าวอาจจะพ่อแม่ที่อาจจะไม่โอเคเอาเป็นว่ากตัญญูเท่าที่เราไหวทำเท่าที่เราไหวอาจารย์เข้าใจว่าโลกเรามี2มุมอยู่แล้วฉะนั้น ทำที่เรารู้สึกสะดวกใจละกันนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นค่อยทำบุญนอกบ้านตามที่อาจารย์บอกก็เป็นได้คือช่วงนี้เนี่ยถ้าทำบุญอ่ะยิ่งดีต่อตัวคุณเพราะพลังงานของคุณอ่ะยิ่งให้คุณยิ่งได้มันจะเป็นคำว่าเกราะป้องกันให้กับตัวคุณไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามแต่ทำไปเถอะนะคะแล้วก็หมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างนะคะการสวดมนต์อาจารย์แปะด้วยนะคะบททั่วไปเสริมด้วยพระคาถาเงินล้านที่อาจารย์สวดแล้วมีเคล็ดลับเขียนในนั้นไว้ชัดเจนที่ตัวอาจารย์และพระอาจารย์เขียนนะคะไปทำตามซะนะ ทุกครั้งที่ทำบุญเสร็จหรือสวดมนต์หรืออื่นๆในการทำความดีกรวดน้ำลงดินด้วยการกรวดน้ำบททั่วไปหาได้ใน Google เลยนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับ บางท่านไม่สะดวกในการสวดมนต์นั่งสมาธิให้ หากิจกรรมอย่างอื่นทำให้เกิดสมาธิอย่างเช่นวาดรูปวาดเขียนอยู่กับน้องหมาน้องแมวก็ได้อยู่กับคนที่มีพลังงานด้านบวกละจากสื่อโซเชียลสักหลายๆชั่วโมงเหมือนเป็น social detox อะค่ะดีท็อกซ์ออกไปอะไรที่มันไม่ดีอะขจัดออกไปหรือว่าฟังเพลงบำบัดสบายๆก็มีหรือหากิจกรรมหรืองานอดิเรกที่เราชอบออกกำลังกายก็ได้และอื่นๆทำให้เรารู้สึกว่ามีความกระชุ่มกระชวยหัวใจนะคะแล้วก็เหมือนเป็นการดึงพลังงานบวกๆเข้ามาหาตัวเรานะคะมันจะยิ่งดีนะพยายาม ดึงสติเรากลับมาเยอะๆเพราะพลังงานคุณถ้าคุณมีสติทุกอย่างรอดแล้วก็ดีด้วยนะคะเพราะพลังงานคุณในเดือนนี้ดีมากๆชาวราศีสิงห์ขอให้คุณหมั่นกระทำความดีต่อไปเพราะยังไงความดีจะเป็นเกราะป้องกันให้กับตัวคุณคนทำชั่วได้ดีไม่มีนะคะต้องบอกไว้ก่อนบางคนบอกว่าทำชั่วได้ดีก็มีเยอะแยะถมเถไป ยังไม่ถึงเวลาไง <laughs> ถ้าถึงเวลาเมื่อไหร่ เขาเรียกว่ากฎแห่งกรรมมันจะทำงานทันทีไม่มีคำว่า ไม่มีคำว่าไม่ยุติธรรมนะคะ ยังไงกฎแห่งกรรมก็ยุติธรรมเสมอนะคะ ก็ขอให้พึงระวังตรงจุดนี้ไว้ด้วยละกันนะคะทำยังไงได้อย่างนั้น ฉะนั้นหมั่นกระทำความดีดีกว่านะคะ แต่ต้องทำความดีโดยที่เราไม่เดือดร้อน จะเป็นคนดีเป็นได้นะ แต่เราเองต้องไม่เบียดเบียนตัวเอง แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนด้วยนะคะ ดูอยู่บนความเหมาะสม อยู่ตรงกลาง แล้วคุณจะมีความสุขมากๆค่ะ ขอให้คุณรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้คุณ ปลอดภัย แล้วก็ห่างไกลจากโรคโควิด หรือภัยอันตรายต่างๆ หรือแม้กระทั่งโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงทั้งตัวคุณและครอบครัวค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้อาจารย์ติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ IG ได้ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ